โอ้นะฮะนี่สวยเต็มที่แล้วนะครับนะฮะครับนี่น้องลูกนุ่นใช่ไหมฮะ
ชื่อนุ่นค่ะ
ชื่อนุ่นเฉยๆไม่มีลูกนะฮะอันนั้นลูกหมีอันนี้นุ่นเฉยๆนะฮะแล้วก็นี่บรรดาเพื่อนๆนะฮะไหนดูบัตรคิวที่ของเราฮะของเราก็เจาะเหงือกเหมือนกันนะฮะชื่อน้องอะไรนะ
ครีมค่ะ
น้องครีม กันแดดใช่ไหม เดี๋ยวเจอกัน
ครีมบนเค้ก
อ๋อครีมใส่เค้กนะฮะโอเคครับมาถึงสาวสวยคนนี้ครับนะฮะเธอชื่อว่าน้องนุ่นนะฮะเรียนที่ไหนครับนุ่น
เรียนช่างศิลป์ลาดกระบังค่ะ
อ๋อช่างศิลป์ลาดกระบังนี่เขาให้เจาะเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะกันทั้งโรงเรียนนะเมื่อกี้พี่ประกาศไปแล้วนะฮะนะไปแนะนำคนคนนี้ฮะเจาะเหงือกนะฮะร้าน Jack Dawson เดี๋ยวนี้เป็นแฟชั่นสุดฮิตเลยนะฮะประกันได้เลยว่าไม่เจ็บ ดูแลง่ายด้วยนะฮะแต่ห้ามมก ทำได้นะฮะ
ค่ะ
วาดรูปเก่งไหมเราช่างศิลป์เนี่ย
ก็ได้อยู่นะ
พอได้ใช่ไหมฮะรู้ว่าลอกแพ็คลบเพื่อนมึงลากเส้นไปถึงไหนประมาณนี้นะฮะโอเคอ่ะนะฮะมาตามน้องนุ่นครับสาวศิลป์ลาดนะฮะช่างศิลป์ลาดกระบัง นะฮะพักอยู่โน่นเลยหรือเปล่า
อยู่สมุทรปราการค่ะ
โอ้แต่ไปเรียนที่โน่นนะฮะบ้านอยู่ขอนแก่นใช่ไหมโอเคอ้าวตามเธอมาครับจะไปยาวไปนะฮะ โอเคครับนะฮะลูกหมีเก่งมากครับต่อไปครับนะฮะครับนะ โอเคนะฮะผ่อนคลายครับแต่ว่าไม่เจ็บครับนะฮะเจาะเหงือกนะฮะอ้าวลูกหมี ลูกหมีไปไหนวะลูกหมีมือลูกหมีนะฮะครับนะลูกหมี โอเคเดี๋ยวก่อนเราเชิดคอไปนะฮะความดันลมเล็กโอเคครับนะฮะเพราะว่าการเชิดคอมันจะทำให้ลำบากนะฮะ เป็นการเจาะเหงือกที่ลูกหมีมือลูกหมีจับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แค่นั้นเองนะฮะไม่เป็นไรหรอกได้อยู่นะครับนะฮะครับโอเคครับนะ ครับโอเคแต่สวยงามครับถือว่าเสร็จสิ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูว่านะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่ะปล่อยปากเธอได้แล้วฮะเดี๋ยวหายใจไม่ออกตายอีกครับนะฮะ ไอ้ที่เจาะไม่เจ็บฮะน่าจะเจ็บตรงหลังปากนี่แหละครับ <laughs> เพื่อนนะฮะ
ไม่แต่ไม่มีความรู้สึกเลย
อ่ะนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูสวยงามครับนะฮะเอาจับกระจกดูนะฮะครับนะฮะเดี๋ยวพี่จะจัดระเบียบก่อนนะครับนะฮะครับนะฮะโอเค นะฮะโอเคยิ้มสินะฮะเห็นไหมฮะมันจะเห็นเม็ดสองอันนะนะฮะนะฮะอันนี้แปรงฟันซะบ้างนะฟันเริ่มเหลืองแล้วนะ <laughs> พูดเล่น <laughs> ฟันสวยครับสะอาดสะอ้านนะฮะ เครื่องมันเพี้ยนเฉย นี่นะเดี๋ยวเรามาดูจับใหม่นะจับใหม่นี่นะ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยนะฮะเอานิ้วทำนิ้วเงี้ยนะทำมือออกนะฮะครับ มาเดี๋ยวพี่ฉีดน้ำยาก่อนครับนะฮะยังไม่ได้คลีนเนอร์กับช่องปากเลยครับนะฮะใส่ถุงมือใหม่เลยครับนะฮะครับ
เดี๋ยวเอาถุงมือเล่นถุงมือหมดแล้ว
ครับไอ้น้ำยาที่ฉีดเราได้สามารถกินได้นะครับนะฮะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะครับนะปากจะนุ่มฮะยกกระจกขึ้นยกกระจกดูตัวเองครับยิ้มครับนะฮะ นะฮะครับเดี๋ยวสวยสวยโอเคครับนะฮะ ยิ้มอีกทีฮะโอเคครับนะฮะโอเค ครับเจ็บไหมฮะ ครับถูกใจนะฮะ เยี่ยมมากครับ น้องนุ่นครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะ โอเคครับนะฮะ นะฮะครับนะฮะ ครับนะเดินแล้วนะครับนะฮะครับน้อง น้องครีมเค้กนะฮะเรียนที่
ช่างศิลป์ลาดกระบังค่ะ
ช่างศิลป์ลาดกระบังนะฮะแผนก
เรียนทุกสาขาค่ะ
ทุกสาขานะฮะครับการดนตรีก็แสดงหนังก็แสดงใช่ไหมฮะละครก็มีใช่ไหมฮะ
เป็นแค่เกี่ยวกับศิลปะ
อ๋อวาดปั้นอะไรพวกนี้ฮะประติมากรรมจิตรกรรมนะฮะแล้วก็มีอะไรกับเวรกรรมยังไม่มีไหม
มี
มีเลยใช่ไหมโอเคครับเราต้องมีเวรกรรมฮะชีวิตต้องมีเวรนะฮะเคยเข้าเวรเคยนะมีการสับเปลี่ยนทำความสะอาดห้องไหม
มี
มีใช่ไหมฮะนั่นคือกิจกรรมของโรงเรียนนะครับวันนี้มาเจาะเหงือกครับนะฮะซึ่งเมื่อกี้เพื่อนเรานะฮะมันเป็นคลิปต่อเนื่องกันเลยนะฮะเจาะเหงือกเหมือนกันนะฮะเพื่อนเราบอกว่าไง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะฮะตัวเราเองจะเจ็บหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะน้องครีมเนี่ยฮะมีผัวหรือยัง
ไม่มี
เหรอโสดใช่ไหมครีม อย่างนั้นพี่บอกเลยนะฮะสวยขนาดนี้อวบขนาดนี้หน้าหนาวนะฮะใครอยากได้เป็นไออุ่นนะฮะติดต่อมาเลยพี่แจ็ครู้จักจ้า ดีไหมดีไหมถ้ามีสักคนดีไปมาเอาใจเราแค่เป็นแฟนเฉยๆแบบเอาเกี่ยวแขนไปไหนมาไหนดีไหมฮะไม่เอาใช่ไหมฮะเอาผู้หญิงผู้ชายถ้าเอา
ผู้ชาย
ผู้ชายนะฮะง่ายแต่ตอนนี้ยังไม่เอานะฮะขอให้เรียนให้จบก่อนนะฮะแต่ไม่เอาเอาเมื่อไหร่ก็เอาได้เนาะใหญ่ๆยาวๆทีเดียวเลยจบนะโอเคไหมฮะโอเคอ่ะตามน้องครีมมาครับนะฮะ นะครับนะฮะ เอานิ้วออกไปนี่ทำให้ <laughs> โอ้ยมีพ่นพิษใส่หน้ากันอีกนะฮะมานะฮะ ครับ
ดึงให้ตึง
ยกข้ามจมูกเลยโอเคเดี๋ยวอย่างนี้เยี่ยมมากนี่อย่างนี้แหละโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะโอเคนะฮะของเขาก็จะสวยเหมือนเดิมครับ อย่างนี้คือเจาะง่ายขึ้นแค่ว่าเขาเป็นเมื่อกี้ยังไม่เป็นอันนี้สวยสวยงามเวอร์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 นะฮะครับนะเอ้านะฮะความหน้าลงเดี๋ยวเมื่อย <laughs> เดี๋ยวเมื่อยนะฮะปากเป็นยิ่งแตกหน้าหนาวเนี่ยฮะครับนะ โอเคปล่อยมือฮะสวยงามมากเลยนะฮะอ่ะ เห็นนะฮะเนาะสวยฮะสวยเนี่ยสวยดีนะฮะ ตกใจคนถ่ายตกใจใครมาส่องหน้านะฮะ ครับนะฮะน้องคิมเจาะเสร็จแล้วเจ็บไหมน้อง เห็นไหมนะฮะเดี๋ยวไปดูตัวเองกดไลค์กดแชร์นะฮะ ฟังเพลงพี่ใน YouTube เลยนะฮะเดี๋ยวมีอัลบั้มไปเรื่อยๆนะฮะครับนะฟังลูกทุ่งเป็นไหม ไม่ตายไม่ฟังลูกทุ่งด้วยตายแล้ว <laughs> พี่ร้องลูกทุ่งซะด้วยสินะฮะ นี่ฟังเพลงไม่เป็นฟังลูกทุ่งไม่เป็นก็ พยายามฟังหน่อยนะ นะฮะโอเคนะเพราะว่าอยากให้พวกเราฟังครับนะฮะ โอเค ก็ถือว่าใช้เวลากันไม่นานนะฮะครับกับน้องๆที่จากช่างศิลป์ลาดกระบังนะฮะเดี๋ยวก่อนดูอีกทีก่อนฮะดูความเรียบร้อยนะครับขอ cleaner นิดหนึ่งครับจับกระจกครับ จับกระจกครับนะ <coughs> โอ้ย นะครับ ของเราเนี่ยพี่ว่านะฮะยิ้มออกมาได้สวยแต่ของเรามันยิ้มหรือว่าเหงือกเขาอาจจะตื้นกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าสวย
ใส่ตัวยาว
ต้องเปลี่ยนใส่ตัวยาวพี่อยากให้มันเห็นอย่างนี้เนี่ยเขายังไม่เห็น นะมันสวยครับนะฮะไหนดูดิ ของเรามันได้อยู่นะฮะสูสีกันนะฮะ โอเคสวยทั้งคู่แหละฮะไม่กินกันไม่ลงเดี๋ยวจะน้อยใจอีกนะฮะครับนะฮะครับนะฮะ เข้มนะฮะนี่นะฮะเราเสร็จกันเรียบร้อยนะฮะครับบอกว่าไม่เจ็บถูกใจนะฮะเมื่อกี้เห็นในกระจกตัวเองสวยเลยนะครับเอาละยิ้มแล้วก็บ๊ายบายให้พี่แจ็คด้วยครับบ๊ายบายครับฟังเพลงด้วยนะบ๊ายบายครับนะฮะโอเคครับครับนี่คือสาวสวยครับนะฮะโรงเรียนเสาวภานะฮะ แถวไหนฮะสนามหลวงป่ะ
ปากคลองตลาด
ปากคลองตลาดใช่ไหมฮะโอเคครับนะฮะชื่อว่าน้อง
ตองค่ะ
ตองนะฮะมากับแฟนหนุ่มรูปหล่อซึ่งไม่สามารถเปิดเผยอันหล่อเหลาหน้าตาหล่อเหลาเปิดเผยได้ไหม ไม่ได้นะครับ <laughs> ครับน้องตองครับนะฮะมาเจาะเหงือกกับพี่แจ็คนะฮะ ตอนนี้ฮิตกันมากเลยในเรื่องการเจาะเหงือกนะตองนะฮะเพราะยิ้มแล้วจะเห็นไอ้เม็ดเม็ด2 เม็ดข้างในฮะน่ารักเลยทีเดียวครับนะฮะคนสวยขนาดนี้ครับนะฮะมีคู่แล้วใช่ไหม นะฮะตอนนี้เรียนอยู่มไหนฮะ
ปี 3
ปี 3แล้วนะฮะเสาวภาปี 3นะฮะสาขา
หัตถกรรม
โอ้หัตถกรรมนะฮะทำอาหารหรือว่าอะไรปั้น
กระเป๋าหนัง
กระเป๋าหนังนะฮะเครื่องหัตถกรรม
เซรามิก
อ๋อเซรามิกนะฮะจบไปแล้วจะไปสานตะกร้าขายนะฮะดีมากครับนะฮะเป็นโอท็อปของประเทศไทยนะฮะเอ้าตามเธอมาครับน้องทองเจาะเหงือกนะฮะดึงขึ้นไปนะฮะนะดึงเบาๆหน่อยก็ได้อันนี้อย่ายิ้มอย่าหัวเราะเสียมันดึงยากนะฮะนี่มันไม่ใช่ดึงอย่างนั้นเอามานี่เดี๋ยวพี่สอนวิธีดึงจับอย่างนี้นะตองไม่ต้องเกรงปากนะฮะขึ้นอย่างนี้แค่นี้เองนะฮะเอ้าจับตรงนี้นะฮะ นะครับนะฮะ โอเค
เอ้ยจับเบาๆหน่อย
จับเบาๆหน่อยนะฮะถนอมหน่อยถนอมหน่อยนะอย่าบีบปากแรงสินะฮะโอเคครับผ่อนคลายครับนะฮะแค่นี้เองฮะตองเสร็จแล้วจ้ะนะครับนะฮะ ครับโอเคเรียบร้อยนะครับนะฮะ โอเคเอาอ่ะฮะโอเคได้แล้วครับนะฮะสุดยอดเลยสวยงามนะฮะเอาเราปล่อยมือครับเขาเจ็บแล้วเราดึงนี่แหละ <laughs> โอเคนะฮะเยี่ยมมากเลยนะฮะผู้ช่วยพี่นะฮะ สวยมากพอแล้วครับไม่มีอะไรแล้วฮะถุงมือทิ้งไปเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวออกมาฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะฮะสวยจริงๆตอนนี้ฮิตกันมากนะฮะฮิตกันที่สุดเลย แล้วหายไวนะฮะ2 วันก็หายแล้วอ่ะนะฮะ นี่มาหาพี่แจ็คในยิ้มร่านะครับแต่ละคนนะฮะ โอเคครับนะฮะสวยมากสวยมากนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราให้น้องตองยิ้มให้ดูครับนะฮะแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะฮะ ครับ จับกระจกครับนะฮะครับนะ ฮะโอเคครับนะฮะ อ่าฮะยิ้มครับนี่นะฮะมันจะอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปจัดโซนเองนะฮะนะยิ้มอีกทีสิอ้าวนะฮะได้นี่ฮะโอเคนะฮะ <laughs> นะฮะเจ็บไหม เจ็บนิดนึงนะฮะทนได้นะฮะเหมือนมดกัดใช่ไหม เหมือนโดนเปิดซิงไม่ถามจริงเถอะ ไอ้เหงือกกับเนี่ยคนละอย่าง อันนั้นเจ็บกว่าเองเคยว่าแล้ว <laughs> ครับว่านะฮะครับนะมีเลือดซึมนิดนึง นะฮะโอเคครับนะฮะน้องตองบอกว่าเจาะเจ็บนิดเดียวแล้วก็ไอ้นั่นเจ็บกว่าครับไอ้เปิดซิงเนี่ยนะครับเอาบ๊ายบายครับน้องตองนะฮะ ครับสวัสดีครับนะฮะน้องยีน นะฮะ
จ้า
สวัสดีครับนะฮะครับนะฮะรู้จักกันอยู่แล้วเคยทำกันมาประจำนะฮะมากับเพื่อนหนุ่มฮะน้องตะวันนนท์เหรอตะวัน นะฮะครับนะฮะเคยทำกับพี่มาแล้วนะฮะล้วนแล้วแต่เคยทำกับพี่ครับนะวันนี้ฮะเรามาเจาะเหงือกกัน ซึ่งเป็นแฟชั่นที่ฮิตกันตอนนี้นะฮะคือเจาะวันละหลายคนเลยแหละนะฮะเจาะแล้วยิ้มสวยอ่ะนะจะเห็นเม็ดอยู่ตรงนี้สองอันนะฮะวันนี้น้องยีนก็มาเจาะเหงือกเหมือนกันนะฮะเป็นเกือกม้าครับนะฮะที่นิยมกันนะฮะก็คือตรงนี้เลยนะครับนะฮะโอเคสวยงามนะฮะแต่เจาะเหงือกบอกได้เลยว่าไม่เจ็บนะฮะ หายไวด้วยนะฮะ 2-3 วันก็หายแล้วครับนะฮะมาจากไหนนะเรา เกษตรนี่เองนะฮะเอาตามน้องยีนมาเลยครับนะฮะหนุ่มรูปหล่อกระดองไม่ค่อยใหญ่ครับนะโอเคด้านข้างขึ้นมานะฮะ โอ้โหเก่งจังเลยครับนะฮะผู้ช่วยพี่นะฮะสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะน้องตะวันนะครับนะฮะระวังจะหายใจไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวพี่ตั้งหลักใหม่ก่อนเพราะว่าจิวมันยังไม่เข้าเข็มเลยเอาใหม่ครับเดี๋ยวเพื่อนตายก่อนฮะ5 นาทีมันก็ตายได้แล้วครับนะฮะ ไม่หลุดครับนะฮะสวยด้วยนะฮะครับอ้าวขึ้นมาตรงเดิมครับเมื่อกี้โอเคเยี่ยมมากเอ้ยวันนี้จับเป็นนี่แบบเฮ้ยนะเข้าใจจับด้วย นะฮะโอเคครับนะฮะ ผ่อนคลายนะครับนะฮะเบียดปากไปนิดนึงนะครับโอเคเรียบร้อยครับนะฮะเอาตะวันปล่อยมือดิปล่อยฝั่งนี้โอเคครับนะฮะ เพราะว่ามันจะติดขอบปากอยู่ โอ้โหเป็นคนแรกที่เหงือกลึกมากฮะเจาะยากนิดนึงนะฮะครับนะฮะ โอเคนะฮะเจาะยากจริงคนนี้นะครับนะฮะแต่ก็จะออกมาสวยงามครับนะไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะเราอย่างแงนหน้ามากเดี๋ยวเมื่อยคอครับนะฮะโอเค นะฮะเสร็จครับเสร็จแล้วฮะไม่มีอะไรมากมายนะฮะเดี๋ยวให้เขาดูนะฮะเอาปล่อยมือตะวันนะฮะครับนะฮะ จับกระจกครับนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะฮะครับนะฮะ ครับนี่นะฮะโอเคเห็นไหมโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่จะใส่หัวให้ก่อนจะได้ยิ้มได้สวยครับนะฮะครับนะโอเคนะฮะใส่หัวเลย ถ้าจะเจ็บก็คือเพื่อนหลังเต็มที่นะฮะ <laughs> ข้างหลังโอเคนะฮะหายใจไม่ออกด้วยเป็นไงนะฮะ
อะไรใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับนะทิ้งได้เลยครับนะหรือจะเอากลับบ้านก็ได้ถุงของเราครับนะฮะ นะ จริงๆนะฮะน้องยีนบอกว่าเห็นพี่แจ็คเจาะแล้วสวยนะฮะวันนี้อดใจไม่ไหวมาแทงกับพี่แจ็คเป็นที่เรียบร้อยครับนะฮะสวยงามครับนะฮะสุดยอดจริงๆจับกระจกครับนะฮะแล้วยิ้มให้พี่เห็นครับนะฮะ นะฮะอยู่เป๊ะเลยนะฮะใช่ไหมยิ้มอีกทีฮะดึงขึ้นไปเยอะๆอ้าวนั่นแหละฮะสุดยอดเลยนะฮะสวยงามครับชอบไหม นะฮะถูกใจนะฮะแล้วที่สำคัญคือไม่เจ็บใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากครับนะฮะเอาบ๊ายบายครับนะฮะไม่อยู่แล้วครับไปแล้วฮะ สวัสดีครับก๊อฟ
ครับ
โอ้โหนะครับ <laughs> มาจากจังหวัดไหนเป็นคนจังหวัดไหนฮะพื้นเพเลย
เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์เหมือนกันนะฮะอยู่อำเภอ
ลาดยาวครับ
ลาดยาวเอ้ยมันคุณคนละอำเภอเลยนครสวรรค์เหมือนกันนะฮะกับน้องแบงค์เมื่อกี้นะฮะที่ขยายหูกันเป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหมนี่วันนี้เขามาเป็นผู้ช่วยพี่ด้วยแหละนะฮะนี่ถือครีมครับน้องแบงค์ฮะนะครับนะโอเคครับแหมเมื่อกี้นะฮะหล่อเลยขยายหูไปกับพี่นะแบงค์นะฮะยังแดงๆอยู่เลยครับวันสองวันก็ดีขึ้นนะครับนะโอเคครับอ้าวมาดูฮะหนุ่มคนนี้ฮะชื่อน้องอะไรนะ
ก๊อฟครับ
น้องกรอบนะฮะตีกรอบนะฮะโอเคนะฮะวันนี้น้องกรอบนะฮะมาจากนครสวรรค์มาเจาะลิ้นนะฮะ
ครับครับ
นะกล่าวว่าเจาะลิ้นเอาไว้ใช้งานใช่ไหม
<laughs>
นะฮะ
เปล่าครับจอยเฉย
เจาะเฉยๆนะฮะโอเค
หัวเหม็นคาวไม่กล้าเท้าเลย
โอเคโอเคกลัวเหม็นคาวไม่กล้าทำแหมมันไม่เหม็นแล้วครับหอมหอม
<laughs>
นะไปทำเรื่อยๆนะฮะลองดูนะครับโอเค
แล้วพี่มันเสียวละ
แค่เสีย <laughs> เอาเลยนะแทงเลยนะ
อ่ะ
นะฮะเราได้เป็นเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเนี่ยเอียงจังเลยฮะโอเคอ้าวตามน้องก๊อฟมาครับนะฮะโอเคครับ นะครับจิ๊ดนิดนึง นะฮะครั้งแรกใช่ไหมที่เจาะลิ้น โอเคนะฮะ แบงค์บอกว่าไปเจาะเลยไปเจาะเลยนะฮะ จะได้ใช้งานได้ไม่ต้องเกร็งครับนะฮะทำลิ้นใหญ่ๆอ่อนๆครับนะฮะสบายๆนะครับนะฮะไม่งั้นมันจะเจ็บถ้าเรานั่นแล้วเดี๋ยวพี่ดูตรงกลางก่อนโอเคอ่ะทำลิ้นสบายๆนะโอเคครับนะฮะครับ อย่าเกร็งอย่าเกร็งครับอย่าเกร็งครับนะโอเคผ่อนคลายเยอะๆครับนะฮะโอเค แค่นี้แหละเสร็จแล้วครับนะฮะ ยังไม่ต้องยกยกมาก็ได้ยกมายกมาเลยยกมือมานะของจริงด้วยแตะไว้นะฮะครับ นะฮะครับโอเคทำใจให้สบายนะฮะปล่อยมือปล่อยมือนะฮะไม่ใช่ไอ้ปล่อยจับไว้นั่นแหละถูกแล้วคือบิดนะฮะ โอเคนะฮะเสร็จแล้วครับน้องก๊อฟนะฮะ โอเคนะฮะเราจะหมุนอย่างแน่นเลยฮะเพื่อไม่ให้มันหลุดนะฮะเพื่อได้ใช้งานนานๆครับโอเคเรียบร้อยครับนะฮะเลือดก็ไม่ออกนะฮะนี่ดูครับนะฮะ นะฮะมีโอเคนะฮะนะครับนะฮะเยี่ยมเลยนะฮะ
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยนะฮะสบายมากใช่ไหมนะฮะทนไหวนะนะฮะ ครับมันแค่นั้นแหละคือใหม่ๆเรายังไม่ชินกับมันนะฮะอมไว้เลยอมไว้เลยนะยังไม่ชินกับมันนะฮะไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมันนะครับนะฮะโอเคครับนะฮะ เจาะลิ้นเป็นอย่างนี้แหละนะฮะอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะบอกให้นะฮะ3 วันแรกมันจะบวมนะมันจะเจ็บๆนะฮะ1 2 3 วันจะบวมหลังจาก3 วันไปแล้วก็หายแล้วนะฮะอมยาลิสลินด้วยแปรงฟันค่อยๆนะกินอาหารที่ไม่ร้อนไม่เผ็ดจนเกินไปโอเคไหมฮะกินได้ทุกอย่างนั่นแหละครับนะฮะไหวนะนะฮะโอเคเอ้าบ๊ายบายก่อนนะครับนะฮะเอาบ๊ายบายนะฮะ